สวัสดีค่ะเพื่อนๆและคุณผู้ชม วันนี้เก๋จะพาเพื่อนๆและคุณผู้ชมมาเข้าครัวทำผัดไทยเส้นเล็กกันค่ะ พร้อมกับสูตรทำน้ำซอสที่หอมอร่อย ไม่ต่างจากประเทศไทยเราเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเตรียมวัตถุดิบที่เราจะใช้ส่วนผสมกันนะคะ หนึ่ง หอมแขกซอยค่ะ และถ้าที่บ้านใครมีพริกเผาตราพันท้ายนรสิงห์ยิ่งดีเลยค่ะ เราจะใช้ยี่ห้อนี้นะคะสำหรับทำซอสผัดไทยค่ะ เรามาเริ่มทำน้ำซอสกันเลยค่ะ เราจะใช้พริกเผาตราพันท้ายนรสิงห์สองช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำมะขามเปียกสี่ช้อนโต๊ะค่ะ และให้เพื่อนๆคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้พริกเผากับมะขามเปียกมันละลายเข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆ ทำไมเราถึงใช้พริกเผาตราพันท้ายนรสิงห์ ในพริกเผาตราพันท้ายนรสิงห์มันจะมีกลิ่นของกะปิและก็กุ้งแห้งค่ะ เพราะส่วนผสมของผัดไทยมันก็จะมีกุ้งแห้งฝอยด้วย แต่เรามาอยู่ต่างประเทศเราไม่สามารถที่จะหาส่วนผสมต่างๆได้ครบเหมือนที่ประเทศไทยค่ะ พอเราคนทุกอย่างเข้ากันแล้ว เราก็จะเติมด้วยซอสหอยนางรมสามช้อนโต๊ะค่ะและเติมซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์ไปสองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆคนทุกอย่างให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ สูตรนี้ ผัดไทยของเพื่อนๆจะอร่อยแน่นอนค่ะ เพราะใน พริกเผาตาพันท้ายมันก็จะมีรสชาติหวานอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ หลังจากนี้ ให้เพื่อนๆ เติมน้ำมันพริกค่ะ ส่วนผสมที่เราจะทำน้ำมันพริกก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ให้เพื่อนๆเอาออยล์ผสมกับผงปาปริก้านะคะ แช่ทิ้งไว้แล้วก็กวนให้มันเข้ากันค่ะ มันก็จะทำให้ผัดไทยของเรามีสีแดงสวย แต่ไม่เผ็ดนะคะ สามารถทำให้สามีของเราทานได้ค่ะ ต่อไป ส่วนผสมของเราที่เราจะต้องเตรียมไว้ก็คือ ผักขึ้นช่ายค่ะ กุ้งสด เวลาใส่ผักขึ้นช่ายให้ซอยเล็กๆอย่างนี้นะคะ จากนั้น ก็มีกระเทียมสับค่ะ หอมแขกซอยเล็กๆค่ะ ส่วนผักที่เราจะใช้ แทนถั่วงอก ถ้าใครมีถั่วงอกก็ใส่ถั่วงอกนะคะ แต่วันนี้เก๋ไม่มีถั่วงอกก็จะใช้กะหล่ำแทนค่ะ ตอนนี้ เราก็เตรียมผักและส่วนผสมทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป เราก็จะ มาเริ่มทำขั้นตอนการทำผัดไทยได้เลยค่ะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆนำเส้นเล็กไปแช่ในน้ำไว้สักสิบนาทีก่อนนะคะ หลังจากนั้น ให้เอาเส้นออกมาวางไว้ในจานนะคะ อย่าไปแช่ทิ้งไว้เป็นเด็ดขาดเลยค่ะ และสิ่งที่เราต้องเตรียมไว้ต่อไป ก็คือ น้ำมะขามเปียกละลายน้ำเปล่าค่ะ ตอนนี้เราจะมาเริ่มขั้นตอนการ ทำกุ้งก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งหม้อกระทะให้ร้อนค่ะ ไม่ต้องใส่ออยล์ไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นนะคะ ใส่แค่คลื่นช่าย เพื่อที่จะทำให้กุ้งของเรามีความหอมค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆเอากุ้งลงไปคั่วนะคะ ทำไมเก๋ถึงเลือกที่จะคั่วกุ้ง กุ้งที่ต่างประเทศมันเป็นกุ้งทะเลค่ะ ถ้าเราเอาไปผัดกับน้ำมัน มันจะทำให้รสชาติของกุ้งมันจืดไม่หวาน และเนื้อของกุ้งก็จะไม่เด้งด้วยค่ะ ถ้าเราเอากุ้งมาคั่วก่อน ให้เนื้อมันเด้ง และก็ให้น้ำที่ในตัวกุ้งมันออกไป มันก็จะทำให้กุ้งของเราเหลือแต่ความหวานนะคะ ตอนนี้ให้เพื่อนๆทำการคั่วกุ้งสักห้านาทีนะคะ ประมาณห้านาทีกุ้งของเราก็จะสุกแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการคั่วกุ้งไปได้สี่นาทีแล้วค่ะ เห็นไหมคะ กุ้งของเรากำลังจะสุกค่ะ เนื้อกุ้งมันกำลังจะเด้งให้สังเกตดูว่าถ้ากุ้งมันขดตัว ก็แสดงว่ามันใกล้จะสุกแล้วค่ะ พอเราคั่วกุ้งสุกแล้ว เราก็จะทำการแยกกุ้งไว้ต่างหากนะคะเพื่อนๆ เตรียมจานมาใส่กุ้งได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเอากระทะไปล้างให้สะอาดนะคะตอนนี้เรามาทำการตักกุ้งแยกออกไว้ก่อนค่ะตอนนี้เก๋ก็ทำการล้างกระทะเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไปค่ะ ให้เพื่อนๆใส่น้ำมันลงไปเยอะๆเลยนะคะ พอน้ำมันร้อนก็ให้เพื่อนๆใส่ขึ้นฉ่ายลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆผัดให้กระเทียมและคลื่นช่ายมันมีกลิ่นหอมนะคะ ผัดไปเรื่อยๆสักประมาณสองนาทีค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆลดไฟลงค่ะ แล้วก็นำเส้นที่เราแช่น้ำไว้ก่อนหน้านี้ เอามาผัดในกระทะ ตอนนี้ให้เพื่อนๆรีบผัดให้เส้นมันดูดน้ำมันเข้าไปเยอะๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ แต่ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ ให้สังเกตดูว่าเส้นของเรามันเริ่มจะอ่อนตัว จากนั้นให้เพื่อนๆค่อยๆเติมน้ำละลายน้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ เติมทีละนิด แล้วก็เปิดไฟขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ให้สังเกตความร้อนของไฟให้ ให้ดีนะคะ เอาประมาณที่มันไม่แรงมาก เวลาที่เราเติมน้ำเราก็รีบผัดให้เส้นมันอมน้ำเข้าไปนะคะ แต่อย่าเติมทีละเยอะๆ ค่อยๆเติม เพื่อที่จะไม่ให้กระทะมันไหม้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูว่าเส้นมันเริ่มขุ่น ก็ให้เติมน้ำมันลงไปทีละน้อยนะคะ แล้วก็ตีเส้นไปเรื่อยๆค่ะ พยายามอย่าให้เส้นติดกระทะนะคะ ถ้าเราสังเกตว่ากระทะมันเริ่มจะแห้งนิดๆก็ให้เหยาะน้ำลงไปทีละนิดค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเส้นของเราจะนุ่มและก็ใสนะคะให้เพื่อนๆใช้ไฟกลางนะคะ สังเกตความร้อนให้ดีๆ อย่าใช้ไฟแรงมาก แล้วก็อย่าใช้ไฟอ่อนมาก มันจะทำให้เส้นของเราขาดค่ะ ถ้าไฟมันแรงเกินไปก็ให้เพื่อนๆลดลงมาให้ พอดีนะคะ แล้วก็พยายามผัดแล้วก็ตีเส้นไปเรื่อยๆค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตดู ถ้าเส้นผัดไทยของเรา มันมีสีขุ่นไม่ใส ก็ให้เพื่อนๆ เติมน้ำมันลงไปนะคะ การที่เราเติมน้ำมัน และก็เติมน้ำทีละน้อย เราเติมน้ำเพื่อเป็นการเลี้ยงไม่ให้กระทะมันไหม้ เส้นเล็ก จำเป็นอย่างมากที่เราจะต้อง ใส่น้ำมันลงไปเยอะๆ เพื่อที่จะให้เส้นมันดูด เอาน้ำมันเข้าไป มันจะได้ทำให้เส้นเหนียวนุ่มค่ะ ตอนนี้เส้นผัดไทยของเราก็ เหนียวนุ่มได้ที่แล้วค่ะ จากนี้ให้เพื่อนๆลดไฟลงต่ำสุดนะคะ แล้วก็ เกลี่ยมันไปเรื่อยๆค่ะ คนไปเรื่อยๆ พยายามตีเส้น อย่าให้เส้นมันติดกันนะคะ จากนี้ เราจะ ทำการใส่ซอสที่เราปรุงไว้ลงไปค่ะ แล้วให้เพื่อนๆผัดให้เส้นมันดูดเอาน้ำซอสเข้าไปนะคะ สูตรนี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะแฉะนะคะ พอเราใส่ผักลงไป มันก็จะพอดีเลยค่ะ ไม่แฉะมาก และก็ไม่แห้งมากค่ะ พอเราคนทุกอย่างแล้วก็ผัดเครื่องให้มันเข้ากับเส้นเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เพื่อนๆนำกุ้งลงไปใส่ได้เลยค่ะ พอเราเอากุ้งใส่เข้าไป ก็ให้เพื่อนๆผัดให้กุ้ง มันติดกับน้ำซอสนะคะ คลุกเคล้าให้น้ำซอสมันติดกับตัวกุ้งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการปิดไฟค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ หลังจากที่เราปิดแก๊ส เราก็จะทำการใส่หอมแขกลงไปค่ะ และก็ตามด้วยกะหล่ำรวมทั้งผักขึ้นช่ายด้วยนะคะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะ และให้เพื่อนๆใช้ตะเกียบหรือว่าส้อมก็ได้ค่ะ คลุกให้ผักแล้วก็เส้นผัดไทย มันเข้ากันได้ดีนะคะ ตอนนี้ผัดไทยของเพื่อนๆก็จะไม่แฉะแล้วค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าผัดไทยเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นการเตรียมไข่มาโปะหน้าผัดไทยนะคะ หลังวันนี้เราจะใช้ไข่สามฟองค่ะ ตีรวมกันกับซอสผัดไทยที่เราปรุงไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ให้เพื่อนๆแยกไว้ด้วย สักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตีให้ซอสมันแตกเข้ากับไข่นะคะ จากนั้น ให้เพื่อนๆเทน้ำมันใส่กระทะต่างหาก พอน้ำมันเดือด ก็ให้เพื่อนๆนำไข่เทลงไปทีละครึ่งค่ะ วันนี้เราจะทำผัดไทยเป็นสองจานนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเปิดไฟเบาๆ อย่าให้แรงมากนะคะ ระหว่างที่เรารอไข่ เราก็จะตักผัดไทยมาเตรียมไว้ก่อนค่ะ เราก็ทำการจัดจานเลยนะคะ และอย่าลืมปั่นถั่วลิสงทิ้งไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้ไข่ของเราก็สุกแล้วค่ะ เราก็จะนำไข่มาโปะที่หน้าผัดไทยเลยนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆเอาส้อมหรือตะเกียบทิ่มๆเพื่อที่จะปาดให้ไข่มันแตกออกจากกันนะคะ แล้วเราก็ทำการแหวกไข่ออกค่ะ ให้เพื่อนๆโรยถั่วลิสงลงไปตรงกลางนะคะ แค่นี้ เราก็จะได้ผัดไทยที่เหนียวนุ่มอร่อยแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องรสชาตินะคะ กลิ่นของผัดไทยจะเหมือนที่เราทานที่ประเทศไทยเป๊ะเลยค่ะ เพียงแค่ไม่มีส่วนผสมที่เหมือนกันก็เท่านั้นเอง ขาดก็แค่เต้าหู้ แล้วก็ผักกุ้ยช่าย ถั่วงอก ก็เท่านั้นเองค่ะ แต่รสชาติทุกอย่างเป๊ะเหมือนเราทานที่เมืองไทยเลยนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็จะได้กินผัดไทยที่รสชาติเหมือนที่เรากินที่ร้านอาหารตามสั่งหรือว่าร้านอาหารที่ประเทศไทยเลยนะคะ ถ้าอยากมีรสชาตินิดนึงก็ให้เพื่อนๆหั่นมะนาวหรือเลมอนใส่ลงไปก็ได้ค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะ รสชาติลงตัวพอดี ถ้าเพื่อนๆชอบ ลองไปทำทานดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เก๋ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ